วัสดีตอนเย็นครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตพื้นเรียบไทยแลนด์โอ้มันไวขนาดไอ้หมอนี่เที่ยวสามนะครับเนี่ยลงแม่สอดมามันเมื่อวานนี้ไปเก็บของกระแพงมาเที่ยวหนึ่ง มาล่อเที่ยวสามอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยววันนี้มาตั้งแตนก่อนครับผม มาให้เจ้าเฟรมตั้งแต่ให้ก่อน มาดูทีเด็ดเมืองพิจิตรตั้งแต่กันว่าจะออกมาเสียงหวานไม่หวานเดี๋ยวมาชมกันครับผม ให้ ผมลงมาจากแม่สอด บ่าวเฟรมลงมาจากแม่สอดเมื่อวานนี้มาเก็บงานกำแพงเพชรไปเที่ยวหนึ่งแล้วนี่ นี่จะไป จะไปไหนไป ไปไหนวะ ไปลำปางหรือเปล่าเออ เอารถบดไปลงลำปางเที่ยวหนึ่งครับผม โอ้โหโคตรไวขนาดห่างรถเบ็ด จบไปครับผม เรามาฟังเสียงครับผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังแรงอะ โอ้โห สุดหล่อเมืองชาละวันบอกไม่ล้าแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีก โอ้โห แรงจัดสัมผัสได้ครับผม เดี๋ยวมาตั้งแตนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวหาเตรียมอุปกรณ์กัน ว่างจัดครับผม ว่างจัดไม่มีอะไรทำ ถึงก็เขียนรถตัวเองเล่นแล้วครับ <laughs> คุยอะไรวะ คุณว่าไงอ๋อ <laughs> ไม่ได้อ่าน <laughs> แล้วก็ก็ เดี๋ยวว่างจัดเดี๋ยวดู คุณว่าไงเออ เออ ไม่นะเออ ไอ้คนอ่านไก่ๆกับคุยชัด <laughs> ไม่มีอะไรทำครับผมเออ โอ้ถึงขนาด ดูสีรถนะทุกคน วิ่งงานกันวิ่งงานจัดอ่ะโอ้โหดู จะล้างรถก็ไม่ได้ล้างครับผมไปครับเดินทางกัน ไปครับผมสรุปแล้วไม่ได้ตั้งครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดินทางกันครับ ไม่กล้าออกตัวแรงแล้วครับ เสียวคอท่อขาด ไอ้ ไอ้ยังแรงครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ส่งต่อคลิปต่อไปด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผม